สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาขายเจ้าตัว Honor นะครับ Magic 5 Pro นะครับ ตัวนี้นะครับผมเพิ่งซื้อได้ประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ซื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือน แปด นะครับ ปีนี้เลยนะครับ หกเจ็ด นะครับ ประกันหมดปีหน้านะครับ ประมาณ สิบเอ็ด เดือนกว่าเลยนะครับ ประมาณประกันหมดวันที่ ยี่สิบแปด เดือน แปด ปี สองห้าหกแปด นะครับ ตัวนี้มีใบเสร็จให้เรียบร้อยเลยนะครับ เครื่องทุกเครื่องนะครับ ผมจะใช้เองนะครับ ไม่ใช่ร้านค้านะนี่ แล้วก็จะมีเคสของตัวนี้ให้ด้วยนะครับ เคสแท้ตรงรุ่น ตัวเครื่องนะครับ ยังอยู่ในหีบห่อบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยนะครับ เคสเดิมนะครับ คู่มือการใช้งานเคสเดิม เข็มจิ้มซิมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีชุดชาร์จนะครับ เป็น หกสิบหก วัตต์ super charge นะครับ สาย ยู เอส บี ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ตัวหางหนูตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ มาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวนี้นะครับที่หน้าจอผมติดฟิล์ม ยู วี เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้นะครับ ตัวเลนส์กล้องนะครับ ผมก็ติดกันรอยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้ ก็ติดฟิล์มไปแล้วนะครับ เป็นสีเดียวกับสีที่แถมมาก็คือสีเขียวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวเครื่องรอบๆนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวขอบด้านบนนะ นี่ไม่มีรอยเลยนะครับ ขอบข้างนะครับ ขอบด้านล่างนะครับนี่ครบทุกสี่ด้านนะครับ ให้ดูเลนส์กล้องชัดๆนะ นี่ไม่มีรอยเลยนะครับ เพราะติดฟิล์มอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ Wi-Fi นะครับ เต็มเลย Wi-Fi ห้า Wi-Fi หก สองจุดสี่ ใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ Bluetooth ก็ไม่มีปัญหานะครับ สเปคเครื่องนะครับ Honor Magic 5 Pro นะครับ แรม สิบสอง รอม ห้าหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็จะมี Extended RAM นะครับ อีกแปดจิกนะครับ รวมเป็น ยี่สิบ จิกนะครับ ชิป ชิปเซตนะครับ จะเป็น Snapdragon แปดเอ่อแปด Gen สอง นะครับ ตัวนี้ใช้งานลื่นๆสบายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับได้เป็นอันดับหนึ่งของ ดี เอ็กซ์ DxOMark ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม มั่นใจได้เลยนะครับว่าถ่ายรูปสวยอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเอาไปเปรียบเทียบกับตัว Mid Range ของปีนี้นะครับ ตัวนี้ตบได้สบายเลยนะครับ แบตอึด จอสวย กล้องสวยนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้านะครับ มีข้อมูลสอบถามนะครับ สามารถทักแชทมาสอบถามได้เลยนะ ขอบคุณมากนะครับ